สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.6 ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันในแบบฝึกหัด 4.5 หน้า 120 ข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ร้านค้าประกาศลดราคาเครื่องซักผ้าทั้งร้าน 40% แม่ซื้อมาเครื่องหนึ่ง ราคา 9,360 บาท ร้านค้าติดราคาเครื่องซักผ้าที่แม่ซื้อไว้เท่าใดนะคะ อันนี้ถามหาราคาเดิมที่ติดไว้แนวเดียวกันกับในข้อ 1 ข้อ 2 หน้าที่แล้วเลยค่ะ ที่ถามหาต้นทุนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการลดราคาเราจะหาราคาที่ติดไว้ ซึ่ง นำ 40% ตรงนี้ ลดเนี่ย keyword นะคะอยู่ตรงนี้ลดราคา 40% มาตีความหมายค่ะลดราคา 40% หมายความว่า เขาพูดถึง ราคาที่ซื้อมากับราคาที่ติดไว้ใช่ไหมคะเขาถามราคาที่ติดไว้เราต้องเอาราคาที่ซื้อมาเป็นตัวตั้ง ซื้อมา แม่ซื้อมากี่บาท จากราคาที่ติดไว้ กี่บาท มาดูกัน เราไม่ได้เอาราคาที่ซื้อมาเต็มๆตรงนี้นะคะแต่ตีความจาก 40% ถ้าเขาลดราคาให้ 40% แสดงว่าเราซื้อได้ถูกลงกว่าเดิมจาก100บาทนะคะ จาก100บาทถูกลงไป40บาทแสดงว่าซื้อมา60บาท60เกิดจาก100แล้วลบออก40นะคะจากราคาที่ติดไว้100แต่ถ้าแม่ซื้อมา 9,360 ตรงนี้ต้องเขียนเป็น 9,360 บาท จากราคาเดิมจะเป็นเท่าไหร่นะคะราคาที่ติดไว้ จาก ราคาที่ ติดไว้เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยค่ะคูณขวาเอา 9,360 คูณขวาคือคูณ100แล้วก็ ส่วนด้วยหรือว่าหารด้วยซ้ายคือ60ราคาที่ซื้อมาแบบความหมายนะคะตัดศูนย์ได้6กับ936ก็ตัดได้นะคะ616 6 1 6เหลือ3 33เนาะ6 5 30เหลือ36 6 6 36 6 0ได้0 1,560 คูณกับ10ก็ 15,600 นะคะ ถ้าใครที่ตัดทอนไม่คล่องให้เด็กๆตั้งหารได้นะคะ ได้ละเรียบร้อยแล้วสรุปคำตอบเลยค่ะว่า ร้านค้า ติดราคา เครื่องซักผ้า เครื่อง ซักผ้า ที่แม่ซื้อ ไว้ 15,600 บาท แบบนี้อันนี้ครูฝ้ายขอลบตัวตัดทอนออกไปนิดนึงเด็กๆจะได้ไม่สับสนเวลาเขียน นี่ไว้ตรงนี้ บาท นะคะแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากจะ ทำวิธีลัดแต่ต้องเข้าใจความหมายของมันก่อนนะคะทำวิธีลัดก็ กาอย่างนี้เลยกากบาทนะคะเป็นเครื่องหมายเหมือนคล้ายๆเครื่องหมายบวก แล้วก็แบ่งฝั่งตอนนี้เรามี4ช่องละช่องนี้คือช่องที่เราจะหานะคะโจทย์ถามติดราคาไว้เท่าไหร่ติดราคาไว้ทางขวาติดราคาไว้ แล้วก็ ซื้อมานะคะ ซื้อมา หรือว่าเรียกว่าขายให้ลูกค้าก็ได้ ขายให้ลูกค้า ติดราคาไว้เรามาเทียบของเปอร์เซ็นต์กันก่อนเลยนะคะว่า ลดราคา 40% แสดงว่า ขายให้ลูกค้าแม่ซื้อมาอันนี้เขียนว่าแม่ซื้อมานะแม่ซื้อมาหรือว่าร้านค้าขายให้แม่เนี่ย ได้ส่วนลด 40% ก็คือส่วนลด 40 บาทจาก 100 บาทแสดงว่าแม่ซื้อมา 60 จากราคาป้ายคือ 100 แต่แม่ซื้อมาจริงๆคือ 9,360 ก็คูณขวาค่ะ 9,360 คูณขวา 100 ส่วนด้วยซ้าย 60 รูปแบบเดียวกันกับบัญญัติไตรยางศ์ที่เขียนเต็มเลยนะคะก็ได้ออกมา 15,600 เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น ตัวเลือกไว้เผื่อเด็กๆที่เข้าใจแล้วเขียนได้แล้วเข้าใจความหมายก็ใช้วิธีลัดได้เลยค่ะครูฝ้ายไม่ซีเรียสนะคะ มาต่อกันในข้อสุดท้ายค่ะข้อที่4ก็จะจบเรื่องของร้อยละแล้วแล้วก็เราจะไปหาเรื่อง อัตราส่วนกันต่อในแบบฝึกหัดต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ข้อที่4ไปด้วยกันเลยค่ะ ร้านค้าขายชุดเครื่องนอน 2,220 บาท ได้กำไรร้อยละ 48 ร้านค้าลงทุนซื้อชุดเครื่องนอนราคาเท่าใด มาตีความหมายของกำไรร้อยละ 48 กันก่อนนะคะกำไร ร้อยละ 48 หมายความว่า เขาพูดถึงการขายแล้วก็ลงทุนใช่ไหมคะขายไปแล้วก็ซื้อมาลงทุน ถามลงทุนแสดงว่าเราต้องเอาขายไปไว้ทางซ้ายเอาลงทุนไว้ทางขวาค่ะขายไป กี่บาท จากทุน กี่บาท มาตีความหมายกำไรร้อยละ 48 ถ้ามีกำไรคือขายแพงขึ้นแพงขึ้นจากเดิม 48 บาท จากเดิม 100 เนี่ยนะคะแสดงว่าขายไป 148 บาทจากทุนเดิม 100 บาท แต่เขาไม่ได้ขายไปแค่ 148 เขาขายไปเท่าไหร่คะดูที่โจทย์บอกมา ขายไป 2,220 บาท แสดงว่าทุนเดิมเท่าไหร่จากทุนเดิม เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยค่ะเอา 2,220 คูณขวา 100 ส่วนด้วยซ้าย 148 ตัดทอนก็ได้นะหรือถ้าใครไม่แน่ใจกลัวตัดทอนแล้วก็เกิดพลาดหรือว่า ตาลายในการตัดทอนเด็กๆตั้งหารก็ได้นะคะครูฝ้ายขอใช้พื้นที่เล็กๆตรงนี้ในการตั้งหารขอเอา 2,220 ตั้งแล้วก็หารด้วย 148 นะคะ 2,220 หารด้วย 148 148 1 ได้ 148 ไม่งั้นคูณ 2 มันจะเกินนะคะลบกันลงมา 12 ลบออก 8 เหลือ 4 อันนี้เหลือ 1 แล้วเนาะ 1 ลบออก 4 ไม่ได้ต้องยืมตัวหน้า กลายเป็น10 11 ลบออก 4 เหลือ 7 1 ลบออก 1 ก็ 0 ดึง 0 ลงมา 740 ตั้งหารด้วย 148 ดูตัวลงท้ายก็ได้นะคะ 8 คูณอะไรลงท้ายด้วย 0 8 คูณ 5 ใช่ไหมคะเอาลองดูก่อน เอา 5 มา 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 4 5 20 บวก 4 เป็น 24 ใส่ 4 ทด 2 1 คูณ 5 ได้ 5 เนี่ยนะคะ 1 คูณ 5 ได้ 5 บวกตัวทด 2 เป็น 7 พอดีเลย ถ้าเด็กๆรู้จักการสังเกตหรือว่าจำตัวลงท้ายได้เนี่ยก็จะทำให้การหารง่ายขึ้นเลยนะคะ เท่ากับอันนี้ได้ละ 15 15 คูณกับ 100 ก็ 1,500 นะคะ 1,500 บาท สรุปคำตอบได้เลยว่า เพราะฉะนั้นร้านค้า ลงทุน ซื้อชุดเครื่องนอน ซื้อชุดเครื่องนอน ราคา 1,500 บาท มองเห็นใช่ไหมคะครูฝ้ายขอซูมให้ก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ลัดนะคะ ตั้งเลย ขีด 4 ช่อง แล้วก็ อันนี้ เขาถามลงทุนใช่ไหมคะ ทุน แล้วก็ขายไป ไว้ทางซ้ายทุนไว้ทางขวา ขายไปกำไร 48ร้อยละ 48 ก็คือขายไป 148 ทุนเดิม 100 ถ้าขายไป 2,220 ทุนเดิมเท่าไหร่ เอา 2,220 คูณขวา 100 ส่วนด้วยซ้าย 148 ก็จะออกมาในแนวเดียวกันกับ ที่เราคิดเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ 1,500 เลยค่ะ เหมือนกัน อันนี้ ก็เป็นทางเลือกไว้ หรือถ้าใครอยากลองทั้ง2วิธีเลย 2 แบบเลยก็ดีเลยค่ะ เด็กๆจะได้เข้าใจทั้งของความหมายแล้วก็วิธีลัดนะคะ โอเค สำหรับแบบฝึกหัด 4.5 หน้า 120 ข้อ 3 และข้อ 4 ครูฝ้ายก็ต้องขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ